ต่อมา molarity หรือว่า M เล็ก มีหน่วยเป็นโมลต่อกิโลกรัม จำนวนโมลหารด้วยมวลของสารละลายที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่ 18 ตัวอย่างที่ 18 สารละลายโซเดียมคลอไรด์ 5.85 กรัม ในน้ำ 100 กรัม น้ำเนี่ย water 100 กรัม มี NaCl ผสมอยู่ อย่างนี้ ดังนั้นโซเดียมคลอไรด์ก็คือตัวละลาย ที่ละลายอยู่ในน้ำ 100 กรัม ต้องหาความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมแลล เขาให้หาจำนวนโมลมาหารกับมวลของสารละลาย แต่ในโจทย์กำหนดเป็นกรัมมา ต้องหาจากสูตร N เท่ากับ G ส่วน MW ก่อน เท่ากับ 5.85 กรัม หารด้วยโซเดียมคลอไรด์ เมื่อกี้เราคิดโซเดียมคลอไรด์ได้เท่าไหร่ 58.45 58.45 ลองกดเครื่องคิดเลขดูซิ ได้เท่าไหร่ นักเรียนได้เท่าไหร่ ครูได้ 0.1 โมล ได้โมลมาแล้ว เราก็มาหาโมแลลต่อ โมแลลเท่ากับ 0.1 โมล หารด้วยมวลของสารละลายเป็นหน่วยกิโลกรัม นักเรียนผิดพลาดนิดหน่อย สารละลายโซเดียมคลอไรด์ในน้ำ แปลว่า ต้องเป็นโซเดียมคลอไรด์ผสมกับน้ำ 100 กรัม แต่ที่เราจะคิดคือเป็นหน่วยกิโลกรัม ดังนั้นเรามาคิดเอา 100 มารวมกับน้ำก็คือตัวทำละลาย 100 บวกกับ 5.85 เท่ากับ 105.85 ทำให้เป็นกิโลกรัม โดยการนำมาหาร 1,000 ใช่ไหม นำมาหาร 1,000 105.85 หาร 1,000 เท่ากับ 0.1 ดังนั้น 0.1 กิโลกรัม หาร 0.1 โมล ก็เท่ากับ 1 โมแลล หรือโมลต่อกิโลกรัม ข้อที่ 19 ละลายยูเรียจำนวน 12 กรัมในน้ำ ก็คือนี่ในสารละลายตัวนี้ มียูเรีย ที่ละลายกับน้ำ จงหาความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมแลล เหมือนเดิมเขากำหนดเป็นกรัมมา เราก็ต้องคิดในสูตร G เท่ากับ G หารด้วย MW ก่อน กำหนดยูเรียเป็นกรัมมา ยูเรียเป็นตัวละลาย น้ำเป็นตัวทำละลาย ใช้สูตร N เท่ากับ G ส่วน MW G ของเราก็คือ 12 กรัม หารด้วย MW ของยูเรีย คาร์บอนเท่ากับ 12 ออกซิเจน 1 ตัวเท่ากับ 16 ไนโตรเจน 2 ตัวเท่ากับ 28 2 ตัว ไฮโดรเจน 4 ตัวเท่ากับ 4 ดังนั้นรวมกันได้ 60 ก็นำมาหารด้วย 60 กรัม per โมล กรัมตัดกรัม ก็ได้เท่ากับ 0.2 โมล ต่อมามาหาโมลาริตี้ต่อ M เล็กเท่ากับจำนวนโมลที่เราหาได้ก็คือ 0.2 โมล หารด้วยมวลของสารละลายที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ตอนนี้เราก็เอายูเรียกับน้ำมาบวกกันก็ได้ 212 กรัม ทำให้เป็นกิโลกรัมด้วยการหาร 1,000 หาร 1,000 ก็จะได้ 0.212 ปะ โอเค 0.212 แล้วก็มาแทนข้างล่าง กิโลกรัม ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ 0.94 โมแลล หรือโมลต่อกิโลกรัม ดังนั้นความเข้มข้นของสารละลายนี้มีค่า 0.94 โมแลล